ถึงตอนนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงยังคงปิดเส้นทางบ้านไอยามูที่อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสนะคะห้ามใช้เส้นทางเป็นเวลาสองวันเพื่อความปลอดภัยหลังจากผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองครูและตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ไปเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บสาหัสตอนที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ค่ะ ถนนสายสุขีรินไอยามูสุขีรินสุไหงปาดีบ้านไอยามูตำบลเกียอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสยังปิดเส้นทางห้ามประชาชนใช้เป็นเวลาสองวันเพื่อความปลอดภัยหลังจากเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลเกียขณะรักษาความปลอดภัยครูบาดเจ็บไปเจ็ดนายในจำนวนนี้เสียชีวิตไปหนึ่งนายและระหว่างตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุจ่าสิบตำรวจวรวิทย์ณรัตตะเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเหยียบกับระเบิดทำให้ขาขาดสองข้างเจ้าหน้าที่ต้องปิดเส้นทางเพื่อความปลอดภัยค่ะ หน่วยงานความมั่นคงให้ข้อมูลว่าเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองครูที่ตำบลเกียอำเภอสุขีรินและลอบวางระเบิดที่ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องเมื่อวานนี้ ฝ่ายความมั่นคงเร่งติดตามผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนและกำชับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่ทำหน้าที่คุ้มครองครูให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษรวมทั้งปรับยุทธวิธีตามความเหมาะสมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามยังมีเป้าหมายในการทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐอย่างต่อเนื่อง ส่วนอาการของจ่าสิบตำรวจรณวิทย์ขออภัยค่ะจ่าสิบตำรวจวรวิทย์ณรัตตะที่เหยียบกับระเบิดขาขาดทั้งสองข้างตอนนี้ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกและเสียเลือดมากนะคะมีการขอเปิดบริจาคเลือดกรุ๊ป เอ และกรุ๊ป โอ จากเพื่อนข้าราชการตำรวจรวมถึงประชาชนทั่วไปก็สามารถไปบริจาคได้ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกค่ะ